สวัสดีครับ มาต่อกันที่ EP ที่ 3 นะครับ กับ Public and Cargo Transportation นะครับผม ระบบขนส่งมวลชนหรือ Public Transportation ในภาคที่ 2 ก็จะแบ่งเป็น 4 แบบ อย่างแรกสุดเลยคือ Road หรือถนน เป็นระบบที่สร้างง่ายนะครับ แบ่งออกเป็นบัสกับแท็กซี่ โดยเราจะต้องสร้างป้ายหยุดรถก่อนนะครับ ถึงจะทำให้รถมาหยุดที่ป้ายได้ แล้วก็ในภาค 2 นี้เอง เราสามารถสร้าง Intercity Bus หรือ รถบัสระหว่างเมืองเนี่ยออกไปด้านนอกแมปเองได้ด้วยนะครับ ถัดมาอย่างที่2นะครับเป็นระบบรางหรือ Rails จะซับซ้อนและแพงขึ้นนะครับ เพราะเราต้องวางรางก่อนเนาะแต่ว่า มันก็จะมีความจุเยอะขึ้นเช่นกัน นะครับ โดยใน Rails เนี่ยก็จะแบ่งเป็น Subway Tram แล้วก็ Train นะครับ เริ่มจาก Subway นะหรือรถไฟใต้ดิน จริงๆเนี่ยมันก็วางทั้งบนดินหรือลอยฟ้าก็ได้นะ ข้อดีของ Subway ก็คือความจุเยอะแล้วก็มันสร้างง่ายถ้าอยู่ใต้ดินนะครับ ถัดมานะครับเป็นระบบ tram หรือรถราง ไอตัวรถรางเนี่ยส่วนใหญ่จะวางบนถนน หรือวางบนพื้นดิน ความจุน้อยกว่า subway แต่ว่า มันอยู่กลางถนน ซึ่งไอการที่มันอยู่กลางถนน มันก็อาจจะทำให้รถติด เพราะว่ามันมี อะไรมาขวางถนนมากขึ้นนะครับผม แล้วก็สุดท้ายในหมวดระบบรางคือรถไฟหรือ trains จะเป็นระบบที่มีความจุเยอะที่สุดในระบบรางนะครับ แต่ว่า มันก็เหมาะกับทำเป็นการขนส่งทางไกลนะครับ อาจจะเป็นฝั่งหนึ่งของ map ไปอีกฝั่งของ map หรืออะไรประมาณนี้ หรือว่า เป็นระบบเชื่อมต่อระหว่าง เมืองนะครับผมเป็น intercity ไป หรือว่าอาจจะเป็น ขนส่ง cargo นะครับผม ถัดมาจะเป็นโหมดการขนส่งที่ 3 นะครับผมเป็นการขนส่งทางน้ำก็คือเรือนี่เอง ซึ่งการใช้เรือเนี่ยมันจะช้าสุด แต่ก็มีแลกมาด้วยกับความจุที่เยอะมากๆนะครับผม โดยส่วนใหญ่ก็คือเหมาะกับใช้ตอนนำเข้าหรือส่งออกนะครับผม แล้วก็สุดท้าย plane นะครับหรือเครื่องบิน ตัวนี้เร็วแต่แพงแล้วก็จุได้น้อย แล้วก็ภาคนี้นะครับอาจจะมีเรื่องระยะในการ landing หรือ take off นะครับ ก็คือ สมมุติถ้าเราสร้างรันเวย์อยู่ใกล้ภูเขาเนี่ย บางทีถ้าเครื่องบินมันลดระดับเร็วเกินไป มันก็จะ ชนกับภูเขาได้ เพราะฉะนั้นน่ะตำแหน่งการ landing มันจะมีผล เวลากับเรื่องพวกภูเขานะครับผม โดยขั้นตอนการสร้างระบบขนส่งสาธารณะนะครับ จะเรียงระดับประมาณนี้ก็คือ Depot ไป Stop and Station นะครับผม แล้วก็เป็น Track and Roads แล้วก็ถึงจะมาสร้างลายนะครับผม ก็คือแรกสุดเลยเราต้องสร้าง Depot นะครับ หรือ เป็นอู่ ของรถ หรือของ Transport ชนิดนั้นๆนะครับผม ซึ่งไอตัว Depot เองเนี่ย มันก็อัปเกรดได้อาจจะเพิ่มจำนวนที่ Depot สามารถ service ได้ หรือว่า เพิ่มโมเดลใหม่ๆ อะไรไม่แน่ใจ แต่ว่าการอัปเกรดเนี่ยมันจะใช้พื้นที่ที่ต้องขยายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราสร้าง depot เราควรจะเผื่อพื้นที่รอบๆเอาไว้หน่อยให้มันขยายตัวได้นะครับ ถัดมาจาก depot จะเป็นสร้างสถานีกับหรือป้ายรถเมล์นะครับ เป็น Stop and Station เราต้องกำหนดก่อนว่าตรงไหนที่จะทำให้รถมันมาจอดได้ แล้วถึงจะสร้างเป็นเส้นทางรถพวกถนนหรือว่าเป็นรางต่างๆนะครับ และพอสุดท้ายเราถึงจะมากำหนด รถกำหนดจุดที่จะเดินรถนะครับ ก็คือ มาลากเส้นทางการเดินรถอีกทีหนึ่ง แล้วก็ในการสร้างเส้นทางเดินรถเมล์หรืออะไรประมาณนี้ ตอนนี้ภาค2เนี่ยสามารถ set waypoint ก็คือทำให้รถเนี่ยวิ่งอ้อม อาจจะเพื่อเลี่ยงรถติดหรือเพื่อความเป็นระเบียบ แทนที่จะวิ่งด้วยเส้นทางที่ใกล้ที่สุดเหมือนภาคแรกนะครับผม ตรงทั้งหมดนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของตัว Public Transport นะครับ ถัดมา ก็จะเป็นเรื่องของ Cargo หรือการขนส่งสินค้านะครับ สถานีขนส่งสินค้าหรือที่เราจะเรียกว่า Terminal เนี่ย มันจะมี Warehouse ที่เป็นโกดังอยู่ในตัว แล้วก็คาดว่าจะอัปเกรดได้เหมือนกันนะครับผมในเรื่องของ Terminal อาจจะเพิ่ม จำนวนช่องของที่จอดรถหรืออะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถกำหนดได้นะครับว่า จะให้มีจำนวนพาหนะในการ ส่งในแต่ละเส้นทาง หรืออาจจะส่งออกไปยังเมืองอื่นเนี่ย กี่คัน กี่ลำ หรืออะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถเลือก ให้ทำเหมือนเดินรถสินค้า ระหว่าง Cargo Terminal 2 อันในเมืองได้นะครับ เอาไว้กระจายสินค้าอาจจะจากมุมหนึ่งของเมืองไปอีกมุมหนึ่งหรืออะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่อง InfoView นะครับ ก็ InfoView ของการขนส่งเนี่ย แยกได้เลยว่าจะส่งคนส่งสินค้า รวมถึงแยกประเภทอย่างเช่น ขนส่งด้วยระบบรถเมล์ ระบบรถราง หรือระบบเครื่องบินอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ EP ที่ 3 เนื้อหาอาจจะไม่เยอะมาก เพราะว่าส่วนใหญ่มันก็คล้ายๆกับภาคเดิมมีต่างกันแค่เล็กน้อยนะครับ ยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ คิดเห็นประการใดก็ ขอให้คอมเมนต์มาพูดคุยให้คำแนะนำหรือติชมได้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม